ถึงแล้วครับผมศรีสมบัติรีสอร์ท นี่บรรยากาศมีห้องพักด้วยนะครับ เข้า นะครับมีบ้านพัก อยู่ในดงป่าไผ่ครับผม อันนี้ก็จะมีซุ้มซุ้มซุ้มเป็น มีอาหารตามสั่ง บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟครับโอ้เป็นซุ้มสวยๆนะครับ บรรยากาศดีครับ อยู่ในดงป่าไผ่ บรรยากาศทางหน้าก็จะเป็นบ่อสระน้ำอ่ะ ก็จะมีซุ้มในกลางสระน้ำด้วย เดี๋ยวจะลองถามดูว่ามีให้จัด กางเต็นท์ได้ไหม แต่จัดบรรยากาศดีมากครับมีซุ้มมี ไอเดียดีครับ น้องหมาก็เข้าได้ครับ ขึ้นไปดูเลยครับผม สายส่องครับ ไอเดียไปทำบ้านบ้านนอกนะ โอ้ก็มองไปไกลได้มีล้อมรอบครับ ดงป่าไผ่ โอ้โห นี่ครับทางนู้นก็จะเป็นห้องน้ำแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มพื้นที่เยอะมากครับ สองหลังนี้ เป็นชั้นด่านฟ้าเล็กๆเข้าถึงกันได้สะพานเชื่อมต่อ นี่ครับ ให้เขาทำซุ้มก็เท่ดีนะแบบนี้ กันลมกันฝนได้กันฝน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านห้องน้ำห้องน้ำเป็นสังกะสี ยืนงงในดงป่าไผ่ครับ ก็ทำแบบคลาสสิกคลาสสิก นะห้องน้ำ โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ป่าไผ่ล้อมรอบเลย แสดงว่าเขาแต่ในในนี้ส่วนมากจะเป็นสวนป่ายางอันนี้เขาน่าจะเอาไผ่มาลง เก็บหน่อไม้ อากาศโดยรอบครับ ก็สวยงามนะ บนก็เป็น ร้านกาแฟ แต่ผมไม่กินกาแฟครับ เลยครับผม